นี่ครับวิธีก็ใส่หนู ใส่ข้าวโพดเข้าไปด้วยนะครับแล้วฉีดหัวเชื้อ
แกนข้าวโพดพี่
แกนข้าวโพด
ข้าวโพดเรายังไม่ได้ใส่ ใส่แกนก่อนหนูหนูไม่ฉลาด หนู มันมามันมาดมกลิ่นน้ำหอมมันเลย
นี่ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม
อันตรายมากเลย
ระวังมือดีๆนะครับ
เมื่อวานโดนไปสองที ต้องทำที่หมายไว้ด้วยครับ ไม่ทำเดี๋ยวมันหาย จับไม่ได้กลางคืนมานะ
เจอใหม่อีกแล้วนะครับ
ดักหน้ารูเลยครับทีนี้
นี่นะครับรูหนู
ขุดใหม่ๆเลย
ตรงนี้เราจะไม่ดักนะครับยังเป็นรูใหม่อยู่ เดี๋ยวเราดักตรงนี้เอานะครับ นี่ครับอีกที่หนึ่ง
หน้ารูเลย
นี่นะครับกับดักของเรา
Okay.
ทำหมายไว้ด้วยครับ เหลือกี่หลังนะครับ
สี่หลังครับ เหลือแค่สี่หลังเอง
นี่ครับ ดักหนูนา เหลือสี่หลังสุดท้ายแล้วนะครับ ทำหมายไว้ด้วยนะครับผม กันลืมครับ นี่อีกหมายครับผม วันนี้เอามาทั้งหมดกี่หลังครับผม
สี่สิบ
สี่สิบนะครับ ใส่หัวเชื้อด้วยนะครับ
โอ้มีแต่รูหนู นี่ครับสายบุญนี่เลยนะครับ เอาละ เห็นเราดักหนูเมื่อกี้ เปลี่ยนหมายแล้วนั่น
มีคนมาดักเยอะครับผม ไปแล้วครับ พอดีเห็นเราดักอยู่ครับผม ก็เลยกลับแล้วครับ นี่หลังหลังที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
หลังที่สี่สิบครับ
หลังสุดท้ายแล้วนะครับผม
นี่นะครับกับหัวเชื้อ
สูตรไหนได้ครับผม เดี๋ยวบอกอีกที
บอกท้ายคลิปครับ
ครับผม
สนใจสั่งซื้อได้ครับ ไปโอเคครับ ดูกันครับ ว่าจะมีเต็มให้ให้ผู้ชมได้ดูกันหรือเปล่านะครับ ไปเลยครับ
ตอนนี้เรากำลังกลับกันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูอีกทีว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูเหล่าเซียน ท่านอื่นดูครับ วันนี้มากันหลายคนครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทางนู้นเป็นไงบ้าง
ฮะ ไปจ้อยแต่ตอนกลางเขามันมีคนดักใช่ป่ะ แต่ตอนบนปุ่นที่มีหอยหมายเลยมีหมายเลย ปุ่นเนี่ยแต่ปุ่นให้ไม่ได้ขึ้นเลยอ่ะแค่ขึ้นไปแต่ข้างเพีย
มันบอกว่ามันมี
เอ๊ะมาเข้าตึกหน่อยไอ้สองตัวเนี่ย
มาลงนี่วะนะ
เออแห่หอนกัน
ร้อยอาดโอ้ดอกวันนี้หลายแล้วเนี่ยใหญ่สามโมงสองโมง
มันหัวแห่เขาสูดปุ่นมันบอกเข้าไปโผล่บอกว่าสูดปุ่น โอ้หอยเต็มเลย
เขานอนเฝ้าเลยนะเนี่ย
เดินทางกลับแล้วนะครับ
แม่โดนแม่งดักแห้งแตก
คนหัวหนูป่ะหัวหนูเนี่ย